ไกลแสนไกลออกไปทางตอนเหนือของรัฐฉานซึ่งเป็นเขตชายแดนติดต่อกับมณฑลยูนนานของประเทศจีนอันไกลโพ้นใกล้ 11 นาฬิกาวันหนึ่งพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยแบกกลดสะพายบาตรเดินธุดงค์จาริกไปถึงที่นั่น เป็นหมู่บ้านชาวไตหมู่เล็กๆที่สงบงามแวดล้อมไปด้วยภูดอยต่ำบ้างสูงบ้างสลับซับซ้อนทอดตัวเรียงรายไปจนสุดสายตา ขณะที่พระภิกษุหนุ่มเดินทางไปถึงเจ้าของเรือนหลังหนึ่งซึ่งกำลังช่วยกันตำข้าวครกของเขาเป็นครกกระเดื่องเจ้าของเอาเท้าเหยียบทางด้านหนึ่งให้จมลงไป แล้วปล่อยเท้าให้ปลายอีกด้านหนึ่งตกลงไปกระแทกต่ำกับข้าวเปลือกในครกอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าเสียงดังปก ปก ปก ติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาครั้นเมื่อลูกๆของเขาซึ่งช่วยงานตำข้าวอยู่หันมาเห็นก็อุทานพูดยังแปลกใจเสียงดังว่า เจ้าบุญมาเจ้าบุญมาเฮินเฮาพ่อกับแม่ได้ยินก็หยุดตำข้าวเสียงครกที่ดังอยู่ก็เงียบไปในทันใดต่างพากันหันมาประนมมือน้อมไหว้พูดทักทายด้วยความตื่นเต้นยินดีว่า ไม่สูงข้าไม่สูงข้าเจ้าบุญลุกที่ไหลมาข้าหนอสวัสดีสวัสดีพระคุณเจ้าท่านมาจากที่ใดหรือ ไม่สูงข้าเจริญพรโยมเอ๋ยอาตมามาไกลมาจากดอยลาหูเดินธุดงค์จาริกมานานจนถึงหมู่บ้านของโยมนี้พระภิกษุหนุ่มตอบยืนหอบเพราะยังมีอาการเหนื่อยเนื่องจากปีนดอยขึ้นมา โอ้พระคุณเจ้าท่านมาไกลเหลือเกินนั่งก่อนนิมนต์นั่งก่อนนั่งบนแคร่ไม้นั่นเฮาจะหาน้ำหาข้าวมาถวายชายเจ้าของบ้านแสดงความมีน้ำใจศรัทธาบอกภรรยาและลูกๆให้ไปหาภัตตาหารมาถวายพระธุดงค์เมื่อพระภิกษุหนุ่มนั่งได้ครู่หนึ่งพวกเขาก็นำข้าวปลาอาหารมาน้อมประเคนให้มีข้าวสวยสีหม่นๆถ้วยใหญ่กับข้าวที่เป็นน้ำพริกผักต้มผลไม้ก็เป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอมสีเหลืองอีกหวีหนึ่งพระภิกษุหนุ่มตักข้าวตักน้ำพริกผักต้มหยิบกล้วย3ผลใส่ลงในบาตรแล้วก็พิจารณาปฏิสังขาโยก่อนฉันกำหนดจิตให้เกิดสติเห็นตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ว่า อาหารที่อาตมาจะฉันนี้ก็เพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้ของร่างกายเพื่อระงับความหิวโหยระงับทุกขเวทนาเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อันประเสริฐของเรา พิจารณาดังนั้นแล้วก็นั่งฉันด้วยอาการอันสำรวม ขณะนั้นมีผู้คนชาวบ้านใกล้เคียงทั้งหญิงชายที่รู้เห็นหลายคนเดินมาดูด้วยบางคนก็ตะโกนร้องเสียงดังลั่นบอกต่อๆกันไปว่า
เจ้าบุญมา มีเจ้าบุญมา
เสียงร้องบอกทำให้มีคนในหมู่บ้านอีกหลายคนทยอยกันมานั่งบนลานดินรอบๆแคร่ไม้เป็นจำนวนกว่า10 คนพระภิกษุหนุ่มฉันแล้วปิดฝาบาตรแล้วก็ประนมมือพูดบอกญาติโยมเหล่านั้นขึ้นว่า โยมทั้งหลาย จงตั้งใจรับพรนะอาตมาจะให้พรบอกดังนั้นแล้วก็กล่าวอำนวยพร สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง ขอความจันไรทั้งหลายทั้งปวงจงเสื่อมสิ้นไปขอโรคภัยทั้งปวงของท่านจงเหือดหายไป ขออันตรายทั้งปวงจงอย่าได้มีแก่ท่านขอให้พวกท่านจงมีอายุยืนมีความสุข คุณธรรม4ประการคืออายุวรรณะสุขะ พละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้มีปกติอ่อนน้อมอยู่เป็นนิจ เสียงให้พรของพระธุดงค์หนุ่มดังชัดเจนชื่นอกชื่นใจแก่ชายหญิงผู้เป็นเจ้าภาพถวายอาหารและเพื่อนบ้านทุกๆคน ให้พรแล้วรับพรกันแล้วชายผู้ถวายอาหารก็เอ่ยถามขึ้นว่า พระคุณเจ้าท่านจะเดินทางไปที่ใดหรือจุดหมายของท่านอยู่ที่ไหน อาตมาจะธุดงค์ไปเรื่อยๆค่ำไหนก็จะหยุดพักปักกลดที่นั่นไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่นอนหรอกโยม พระภิกษุหนุ่มตอบ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้นิมนต์ปักกลดในหมู่บ้านของเฮาเถอะนิมนต์อยู่โปรดพวกเฮาชาวหมู่บ้านดอยโก้ยนี้พวกเฮาอยากทำบุญกับท่านหมู่บ้านของเฮาไม่มีวัดไม่มีพระมาโปรดนานแล้วนิมนต์เถิด ชายเจ้าของบ้านผู้มีจิตศรัทธาเอ่ยนิมนต์ขึ้น พระภิกษุหนุ่มก็พูดบอกเขาว่า โยมเอ๋ยอาตมาเป็นพระธุดงค์ปักกลดอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้แถวนี้มีถิ่นถ้ำที่สงบสงัดอยู่บ้างไหมหากมีอาตมาจะไปพักที่ถ้ำนั้น คำถามของพระธุดงค์หนุ่มทำให้ชาวบ้านพากันหันไปมองตากันและกันท่าทางคล้ายจะไม่สบายใจครู่หนึ่งก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งพูดบอกขึ้นว่า พระคุณเจ้าที่บนดอยหลังหมู่บ้านเฮาก็มีถ้ำอยู่เป็นถ้ำใหญ่เดินขึ้นไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่พักไม่ได้หรอกเคยมีพระธุดงค์หลายรูปไปพักที่นั่นแล้วก็ต้องมรณภาพไม่เคยมีพระรูปใดอยู่ได้เกิน7 วันเลยบางรูปอยู่ได้เพียงคืนเดียวก็ต้องหนีลงมาเจ็บป่วยปางตายกันหลายรายแล้ว มีอะไรหรือโยมที่ถ้ำแห่งนั้นมีอันตรายอันใดหรือพระภิกษุหนุ่มถามด้วยความสงสัยโยมคนเดิมก็พูดบอกด้วยท่าทางและน้ำเสียงที่แสดงถึงความกลัวขึ้นว่า พระคุณเจ้าถ้ำบนดอยแห่งนั้นชื่อว่าถ้ำสามผีมีผีร้ายสิงอาศัยอยู่3 ตนเป็นผีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ดำทะมึนถือมีดถือตะบองถือหน้าไม้ธนูพวกมันจะพากันมาปรากฏกายหลอกหลอนพระธุดงค์ที่เข้าไปพักอยู่ในถ้ำนั้นและทำร้ายให้ถึงตายเลยทีเดียว จริงนะพระคุณเจ้าไม่ใช่เรื่องเหลวไหลมีพระมรณภาพในถ้ำนั้น3 รูปแล้วที่รอดออกมาก็เจ็บป่วยปางตายทั้งสิ้นพระคุณเจ้าอย่าไปที่นั่นเลย ชาวบ้านต่างพากันพูดเล่าและทัดทานด้วยความห่วงใยพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยนิ่งฟังก็เข้าใจในความหวังดีนั้นท่านพูดกับพวกเขาขึ้นดังนี้ว่า ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาเป็นพระบวชมอบกายถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาเดินธุดงค์รอนแรมมาในป่าเขาลำเนาไพรเพื่อปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ไม่ได้มีจิตมุ่งร้ายไม่ได้คิดเบียดเบียนใครๆพูดผีร้ายในถ้ำนั้นคงจะรับรู้คงจะไม่ทำร้ายอาตมาอาตมาจะไปพักที่นั่นสักระยะขอให้ญาติโยมจงช่วยนำทางอาตมาไปยังถ้ำแห่งนั้นด้วยเถอะ โธ่พระคุณเจ้าอย่าไปเลยเชื่อพวกเฮาพระที่ไปพักในถ้ำสามผีมีอันเป็นไปทุกรูปอย่าไปเสี่ยงเลยผีในถ้ำนั้นมันไม่รู้บาปไม่รู้บุญหรอกพระคุณเจ้า โยมเอ๋ย ขอบคุณที่ห่วงอาตมาแต่อาตมาอยากไปที่นั่นขอความอนุเคราะห์ช่วยนำพาด้วยเถอะ พระภิกษุหนุ่มพูดอ้อนวอนในที่สุดชาวบ้านเหล่านั้นก็ต่างต้องจำใจยินยอมพาท่านไปสู่ถิ่นถ้ำสามผีที่พวกเขากลัวเกรง เมื่อไปใกล้พวกเขาชี้มือให้ดูพลางพูดบอกว่า พระคุณเจ้าโน่นอยู่ทางโน้นเดินไปอีกครู่เดียวก็ถึงแล้วพวกเขามาส่งท่านเพียงเท่านี้เขาไม่กล้าเข้าไปใกล้พวกเขากลัว ท่านอย่าประมาทนะ ถ้าพบเห็นสิ่งใดก็ให้รีบหนีลงไปหาพวกเฮาที่หมู่บ้าน และตอนเช้าก็นิมนต์ท่านลงไปบิณฑบาต พวกเฮาจะคอยใส่บาตรให้ท่าน เจริญพร ขอบคุณโยมทุกคนที่พามาส่ง พวกโยมกลับกันเถอะ อาตมาจะเดินไปเอง บอกขอบคุณพวกเขาแล้ว พระภิกษุหนุ่มก็แบกกลดสะพายบาตรก้าวเดินไปตามลำพัง พวกชาวบ้าน3คนก็พากันเดินกลับลับหายไป พระภิกษุหนุ่มก้าวเดินไปภายใต้ร่มเงาไม้ที่ร่มคลึ้ม สภาพโดยทั่วไปเป็นแดนดงที่สงบวิเวก เสียงนกป่าบางชนิดร้องแว่วมาดังเป็นเสียงสำเนียงว่า คุคู คุคุคู คุคู คุคุคู พระภิกษุหนุ่มก็กำหนดรู้ว่าเสียงหนอ เสียงหนอ ขอให้เจ้าของเสียงและสรรพสัตว์ทั้งหลายในแดนป่าแห่งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ ท่านก้าวเดินต่อไปอีก ได้แลเห็นที่กิ่งไม้ใหญ่มีงูหลามตัวขนาดแขนลายพลอยพันห้อยตัวอยู่ ทันทีที่เห็นท่านก็กำหนดรู้ขึ้นอีกว่า เห็นหนอ เห็นหนอ ขอให้ท่านงูและสรรพสัตว์ทั้งหลายในแดนป่าแห่งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ งูหลามตัวยาวไม่ต่ำกว่า2 วาตัวนั้นจ้องมองมาอย่างท่าน ท่านก็เดินผ่านมันไปไม่แสดงอาการตื่นตกใจหรือลุกลี้ลุกลนวิ่งกระโจนหนี ท่านก้าวเดินไปอย่างสำรวมตามลำดับในไม่ช้าก็ไปถึงถิ่นถ้ำอันเป็นสถานที่วิเวกตามที่ชาวบ้านบอกไว้ พระภิกษุหนุ่มไปหยุดยืนที่หน้าถ้ำแล้วสำรวมจิตน้อมลำลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า น้อมนึกดังนั้นแล้วก็ก้าวเดินเข้าไปในถ้ำและหาจุดที่เหมาะสมพอจะปักกลดได้ แล้วค่อยๆวางกลดวางบาทลง ท่านกางมุ้งกลดบนแท่นหินราบเรียบ เสร็จแล้วก็เดินออกไปสำรวจด้านหน้าถ้ำอีกครั้งหนึ่ง พบแอ่งน้ำใสสะอาดขังอยู่ในบ่อหิน กรองน้ำใส่กระติกอาบน้ำชำระเหงื่อไคลจนสะอาดแล้วก็กลับเข้ามาภายในถิ่นถ้ำนั้นดังเดิม พอฟ้ามืดถ้ำมืดท่านก็จุดเทียนที่ญาติโยมถวายมาสว่างวอมแวมขึ้น จากนั้นก็ทำวัดสวดมนต์เย็นเจริญพระพุทธมนต์เสียงก้องกังวานไปทั่วโถงถ้ำแห่งนั้น แสงเทียนส่องไปต้องหินงอกหินย้อยเกิดเป็นประกายระยับสะท้อนเป็นแสงวิบวิบวับวับคล้ายแก้วอัญมณีหลายหลากสีเป็นที่น่าพิศวงท่ามกลางบรรยากาศที่เยือกเย็นวังเวง สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาแล้วก็ลุกขึ้นเดินจงกรมสำรวมจิตเดินกลับไปกลับมาเจริญสติเจริญธรรมจนจิตใจดิ่งลงสู่ความสงบบังเกิดเป็นจิตวิเวกประมาณ3 ทุ่มก็บังเกิดสิ่งแปลกประหลาดนั่นคือมีกระแสลมรุนแรงพัดอื้ออึงพลูพลูเข้ามาทางปากถ้ำผสานผสมกับกลิ่นเหม็นสาบสางอบอวนฟุ้งไปทั่วบริเวณพระภิกษุหนุ่มก้าวเดินต่อไปไม่สนใจจิตใจของท่านมุ่งมั่นอยู่กับการเจริญภาวนาไม่หยุดยั้งและแล้วก็บังเกิดเสียงคล้ายคนกระทืบเท้าอย่างรุนแรงจนพื้นถ้ำสะเทือนพระภิกษุหนุ่มจึงหยุดเดินแล้วเงยหน้าจ้องมองไปยังปากถ้ำซึ่งมีเสียงกระทืบพื้นดังก้องมาท่านได้เห็นผีสามตนรูปร่างสูงใหญ่ดำทะมึนยืนจังก้าหัวติดชิดกับผนังถ้ำเบื้องบนซึ่งสูงลิ่วไม่ต่ำกว่า10 เมตรพวกมันสามตนเป็นผีผู้ชายตนหนึ่งแบกตะบองใหญ่ตนหนึ่งถือมีดคมวาวและอีกตนหนึ่งถือหน้าไม้ธนูทำหน้าตาทะมึงถึง มาอีกแล้วพวกพระธุดงค์มาทำไมไม่กลัวตายเหรอผีตนที่ถือตะบองตะคอกถามพระภิกษุหนุ่มได้ยินก็นิ่งไม่พูดตอบผีอีกตนที่ถือมีดก็ยกมีดชี้มายังท่านพลางพูดขึ้นว่า ท่าทางคงอยากลองดีเดี๋ยวจะได้เห็นดีจะเอาให้ถึงตายเป็นศพที่สี่ตายแน่ตายแน่เตรียมตัวไว้เถอะมันพูดข่มขู่ขยับมีดในมือไปมาทำท่าจะฟัน แต่พระภิกษุหนุ่มก็ยังคงยืนนิ่งเจ้าผีร้ายตนที่สามซึ่งถือธนูหน้าไม้ก็พูดสำทับขึ้นบ้างว่าถ้ากลัวตายก็จงรีบหนีไปออกไปจากถ้ำเดี๋ยวนี้ยังพอมีเวลา ไปจงรีบออกไปไปจากถ้ำของพวกเรา พระภิกษุหนุ่มปล่อยให้มันทั้งสามตนพูดกันจนครบแล้วก็เอ่ยถามขึ้นด้วยเสียงเมตตาไม่โกรธตอบไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหวว่า พวกท่านเป็นใครท่านมาจากไหนจึงมาขับไล่อาตมาอาตมามีความผิดคิดร้ายคิดเบียดเบียนท่านหรืออย่างไร สิ้นเสียงถามของท่านพวกมันก็ทำท่าทางโกรธเกรี้ยวกระทืบพื้นเอามีดเอาตะบองเอาธนูชี้หน้าท่าน แล้วต่างพูดอวดคมแสดงศักดาขึ้นอีกว่า เราทั้งสามคือเจ้าดอยผู้พิทักษ์อาณาบริเวณนี้โดยเฉพาะถ้ำนี้เราไม่ต้องการให้พระมาจับจองอาศัยอยู่ในเขตของเรา ท่านเป็นผู้สร้างถ้ำนี้หรือพระภิกษุหนุ่มถามมัน ไม่ได้สร้างแต่พวกเราเป็นเจ้าของพวกเราไม่ต้อนรับพระภิกษุทั้งหลายหากไม่เชื่อมาโต้เถียงจะฆ่าให้ตายไปรีบออกไปไม่เช่นนั้นจะได้เห็นดีกัน พระภิกษุหนุ่มไม่พูดตอบท่านยืนสงบนิ่งเข้าฌานสมาบัติเต็มที่ผีสามตนเห็นเช่นนั้นก็บันดาลโทสะแรงกล้าผีตนที่หนึ่งเงื้อง่าตะบองใหญ่ทำท่าจะฟาดท่านผีตนที่สองเงื้อมีดจะฟันผีตนที่สามโกงธนูหน้าไม้ทำท่าจะยิงแต่ด้วยพลังแห่งฌานสมาบัติอธิษฐานอาวุธของผีร้ายทั้งสามตนนั้นก็ไม่อาจจะฟาดไม่อาจจะฟันหรือยิงได้พวกมันต่างเงื้อง่าค้างเติงอยู่ไม่อาจจะขยับเขยื้อนตัวได้เลย ทำไมพวกเราขยับตัวไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเรานี่ เป็นอะไรพวกเราเป็นอะไรไปพวกมันต่างพูดถามกันและกันด้วยความตกใจต่อสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้นกับพวกมันพระภิกษุหนุ่มเห็นอาการของพวกมันทั้งสามตนแล้วก็ก้าวเดินจงกรมของท่านต่อไปอีกเป็นเวลานานไม่สนใจมันฝ่ายผีสามตนเงื้อง่าอาวุธอยู่ต่างก็พากันเหน็ดเหนื่อยทุกข์ทรมานมากขยับตัวไม่ได้ลดมือก็ไม่ได้ตั้งท่าอยู่เช่นนั้น เวลาผ่านไปจน4 ทุ่ม 5 ทุ่มพระภิกษุหนุ่มก็เปลี่ยนอิริยาบถเป็นนั่งภาวนาอยู่ภายในมุ้งกลดของท่านด้วยอาการอันสงบสำรวมผีสามตนอ่อนอกอ่อนใจไปตามๆกันยืนเหงื่อตกตัวสั่นเทาทุกข์ทรมานแทบจะขาดใจ ในที่สุดก็ไม่สามารถจะอดทนต่อไปอีกได้พวกมันพากันลดทิฐิมานะพูดวิงวอนขอร้องขึ้นด้วยเสียงที่เหนื่อยอ่อนเมื่อยล้าสำนึกผิดว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า โอ้ยได้โปรดเมตตาพวกเราพวกเรายอมแล้วเราสำนึกแล้วท่านมีคุณธรรมสูงส่งเหนือเรา เราขอขมาต่อท่านยอมรับนับถือท่านจะไม่ปองร้ายท่านอีกต่อไปแล้ว พระภิกษุหนุ่มได้ฟังก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเมตตากรุณา ท่านทั้งหลายหากท่านสำนึกผิดจริงท่านต้องปฏิญาณตนยอมรับนับถือพระรัตนตรัย ยอมเป็นพุทธมามกะและไม่ปองร้ายพระภิกษุผู้แสวงธรรมที่มาปฏิบัติพระกรรมฐานอยู่ในถ้ำนี้ท่านจะทำได้หรือไม่หากท่านสัญญาและยอมรับทำตามอาตมาจะอภัยให้ท่านอาวุธที่ท่านเงื้อง่าอยู่จะลดลงได้พวกท่านจะขยับตัวเคลื่อนไหวได้ดังเดิม โอ้พระคุณเจ้าพวกเราสัญญาพวกเรายอมทำตามคำสอนของท่านแล้วจงให้อภัยแก่พวกเราด้วยเถอะ น้ำเสียงและท่าทางของผีสามตนอ่อนโยนลงหมดมานะทิฏฐิอย่างสิ้นเชิง สาธุ ดีแล้ว ขออนุโมทนา พระภิกษุหนุ่มพูดแล้วก็อธิษฐานจิตให้อภัย ผีร้ายเจ้าดอยสามตนทรุดฮวบลงกับพื้น หมดแรงกำลังไปตามๆกัน แล้วจากนั้นท่านก็พร่ำสอนให้พวกมันสำนึกรู้ในบาปบุญคุณโทษดังนี้ว่า ท่านทั้งหลาย ต่อจากนี้ไปขอให้พวกท่านจงมีจิตเมตตา อย่าได้ทำร้าย อย่าได้เบียดเบียนผู้ใด เพราะการทำร้ายเบียดเบียนจะนำเวรภัยมาสู่ตัวท่าน บาปกรรมจะนำพาให้พวกท่านต้องตกสู่นรกอันยาวนาน ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น พระคุณเจ้า พวกเราจะทำตามท่าน พวกเราให้สัญญา พระภิกษุหนุ่มจึงนำพาผีสามตนสมาทานพระไตรสรณคมว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ผีสามตนก็ประนมมือกล่าวตามด้วยความเคารพนอบน้อม ครั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระภิกษุหนุ่มก็พูดบอกขึ้นว่า ไปเถอะท่านทั้งสาม ขออนุโมทนาในความดี ขอให้ท่านทั้งสามจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระภิกษุหนุ่มอำนวยพร ผีสามตนก็ก้มลงหมอบกราบด้วยความเคารพ แล้วค่อยๆลุกเดิน หยิบอาวุธค้อมหลังเดินออกจากถ้ำไป รุ่งเช้าท่านอุ้มบาตรลงไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวบ้านพอเห็นท่านรู้ว่าท่านปลอดภัยก็ต่างดีอกดีใจถวายอาหารบิณฑบาตให้ พระภิกษุหนุ่มปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำนั้นตลอด7 วัน กลางคืนทุกคืน ผีสามตนก็จะพากันมาฟังธรรมด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใส พวกมันกลับตัวกลับใจจากที่เคยดุร้ายมุ่งร้ายก็กลายเป็นผีที่ประกอบไปด้วยความเมตตากรุณาขึ้นมาแทนที่ ด้วยพลังแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ผีสามตนต่างซาบซึ้งใจในพระคุณของพระภิกษุหนุ่มที่มาโปรดมาชี้แนะแนวทางอันดีงามแก่จิตวิญญาณของพวกตน คืนสุดท้ายก่อนที่พระภิกษุหนุ่มจะเดินทางจากไปจากถิ่นถ้ำแห่งนั้น ผีสามตนต่างพากันมากราบกรานด้วยความรักความอาลัยกันพร้อมหน้า พวกมันพูดบอกขึ้นว่า พระคุณเจ้า พระคุณของท่านใหญ่หลวง ช่วยให้พวกเราพ้นจากความมืดบอด พวกเราจะขอจดจำจะรำลึกนึกถึงท่านตลอดไป สาธุขออนุโมทนาบุญจงรำลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เถิดไม่ต้องรำลึกนึกถึงอาตมา บอกแก่ผีสามตนผู้พ้นจากความมืดบอดได้พบแสงแห่งพระธรรมดังนั้นแล้วรุ่งเช้าพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยก็แบกกลดสะพายบาตรก้าวเดินธุดงค์จาริกต่อไปในแดนดงภูดอย และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาถ้ำสามผีก็กลายเป็นแดนธรรมที่พระธุดงค์กรรมฐานทั้งหลายต่างพากันแวะเวียนไปพำนักอยู่ที่นั่นอย่างผาสุกพวกผีสามตนที่ดุร้ายสูญหายไปไม่มาปรากฏตัวไม่ทำร้ายไม่หลอกหลอนใครๆอีก เลย